สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Bp รีวิว นะคะ ค่ะก้าวสู่1,000 Subscribe แรกนะคะ ก็ดีใจดีใจมากๆนะคะ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำให้ครบ 1,000 ซับได้ แต่ก็ใช้เวลานานมากนะคะ กว่าที่หนูจะมาถึง 1,000 ซับ หนูใช้เวลาที่ทำ YouTube ประมาณปีกว่า ปีกว่าๆค่ะ จะมาถึง 1,300 ซับ ก็คือหนูเมื่อวานนี้มันถึง 1,000 ซับ ดีใจมาก แบบดีใจจนไม่คิดว่า หนูจะผ่าน หนูผ่านแล้วหรอ หนูถึง 1,000 ซับแล้วหรอ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ผ่านกฎของ YouTube นะคะ เหลือชั่วโมงค่ะ เหลือยังไม่ถึง 4,000 ชั่วโมง ก็คือยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ แต่ก็หนูจะพยายามลงคลิป ทำคลิปให้ดีแล้วก็มีคุณภาพยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ขอฝากนะคะ กดติดตามหนูด้วย กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ แล้วก็อยากฝากถึงพี่ๆยูทูบเบอร์เพื่อนๆที่ยังไม่ทันได้ผ่านกฎหรือว่ายังไม่ครบ 1,000 ซับนะคะ เราจะก้าวไปด้วยกันนะคะ ในยุคโควิด คือมันก็สุดๆแล้วสำหรับชีวิตของแต่ละคนเนาะ คือหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ตกงาน แล้วหนูก็อยากจะทำช่อง YouTube ก็เพื่อที่จะเป็นหาที่เพื่อที่จะหารายได้เสริมเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคน เราจะก้าวผ่านมันไปด้วยกัน เราจะผ่าน 1,000 ซับ แล้วก็ผ่าน 4,000 ชั่วโมงไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่ยังไม่ผ่านนะคะ หนูก็สถานีต่อไป 4,000 ชั่วโมง ก็จะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาติดตาม สำหรับ 1,000 ซับแรก หนูดีใจมาก ดีใจแบบ ดีใจ เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ เมื่อคืนคิดถึงยอดซับ นอนดีใจแบบ โอ้ หนูไม่คิดว่าหนูจะถึง หนูถึงแล้วเหรอเนี่ย แต่ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ